ไม่มีอะไรดังใจเรา อย่าคาดหวังทุกอย่างให้เป็นดังใจเรา อย่าคิดว่าทำร้อยได้ร้อย อย่าคิดว่าทุ่มเทไปให้เท่านี้จะได้กลับคืนมาเท่านี้ไม่ได้ ไม่มีทาง เขาเรียกว่าเป็น perfectionist หรือว่าถามหาความ perfect ความ perfect มีครับในทางทฤษฎี แต่ความใน perfect ในชีวิตจริง ไม่มี เรื่องงานเรื่องความรักทั้งสิ่งของทั้งวัตถุทั้งความคิดทั้งอะไรทุกอย่างไม่มีทาง คุณหาไม่ได้ความ perfect ถึงแม้มัน perfect คุณจะคิดว่ามันไม่ perfect ซึ่งถ้าหาไม่ได้ใน perfect ในชีวิตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะกลายทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกไม่ดี รู้สึกเป็นทุกข์เอาความแน่นอนของชีวิตเหรอ ถามหาความยุติธรรมของชีวิตเหรอ ไม่มีหรอกครับนะครับ เรียนรู้ที่อยู่กับมันครับ แล้วก็ยอมรับมัน หาความสุขใส่ตัว เอาเวลา 10 วิที่โกรธ เอาเวลา 10 นาทีที่โกรธ มีความสุขดีกว่า นั่นคือ perfect ละ ถูกต้องไหม ถ้าเรามองว่า perfect มันก็ perfect เว้ย ถ้าเรามองไม่ perfect มันก็ไม่ perfect perfect ไม่ perfect อยู่ที่มุมมอง ไม่ได้อยู่ที่ความจริง